ที่รักเร็วๆหน่อยสิคะ รถติดจังเลยอ่ะ เฮ้ย น่าเบื่อมากเลยอ่ะ รถติด ที่รักดูดิรถฝั่งนู้นหมดแล้วเนี่ย แต่ก็ปล่อยสัญญาณไฟเขียวอยู่ได้ ถ้ามีสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะก็คงดีสิเนาะที่รักเนาะ
มีสิจ๊ะ สัญญาณไฟจราจรส่วนใหญ่ที่ใช้อยู่ในประเทศไทยปัจจุบัน เป็นระบบตั้งเวลา โดยที่ไฟเขียวและไฟแดงได้ถูกกำหนดไว้แล้ว โดยใช้ข้อมูลจราจรในอดีต เช่นช่วงเช้าให้ใช้ไฟเขียวทิศนี้ 30 วินาที อีกทิศ 20 วินาที ช่วงเที่ยงให้ใช้ไฟเขียวทิศนี้ 20 วินาที อีกทิศ 40 วินาที ปัญหารถติดเลยไม่ได้รับการแก้ไขอย่างแท้จริง เพราะในแต่ละช่วงเวลาของแต่ละวัน ปริมาณรถไม่เหมือนเดิมเสียทีเดียว แถมยังเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามความเจริญของเมืองที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย ดังนั้นบริษัท จีเนียสทราฟฟิค System จำกัด ผู้นำในด้านอุปกรณ์และระบบควบคุมสัญญาณไฟจราจร ได้คิดค้นและพัฒนาระบบที่สามารถเพิ่มขีดความสามารถของตู้ควบคุมสัญญาณไฟจราจรในปัจจุบัน โดยการติดตั้งกล้องนับรถในทุกทิศทาง และระบบตรวจจับวัดสภาพจราจร แล้วนำไปคำนวณเพื่อปล่อยสัญญาณไฟใหม่ที่เหมาะสมกับสภาพจราจรในขณะนั้น ในแบบอัตโนมัติอยู่ตลอดเวลา เช่น ถ้ารถฝั่งซ้ายมีปริมาณมาก ก็จะให้ไฟเขียวนาน ถ้ารถฝั่งขวามีปริมาณที่น้อย ก็จะให้ไฟเขียวน้อยตามปริมาณรถ พูดง่ายๆก็คือจัดไฟเขียวให้พอดีกับปริมาณของรถนั่นเอง
โหเนี่ยรถติดไฟแดงอีกละ ที่รักดูดิรถฝั่งนู้นเนี่ย ก็ไม่เห็นจะติดเลยเนาะแล้วแบบนี้เนี่ย บริษัท จีเนียสทราฟฟิค System เนี่ย มีวิธีแก้ปัญหาไหมคะ
มีสิก็บริษัท จีเนียสทราฟฟิค System จำกัด ได้พัฒนาระบบการควบคุมสัญญาณไฟจราจรอัตโนมัติสำหรับเชื่อมระหว่างทางแยกขึ้นมา หลักการทำงานก็คือ เชื่อมต่อตู้ควบคุมสัญญาณจราจรทั้งสองแยกเข้าด้วยกัน เพื่อพิจารณาปริมาณรถที่ใช้ทางแยกในพื้นที่ทั้งหมด เพื่อให้รถที่ได้ไฟเขียวจากแยกแรก ผ่านแยกที่2โดยไม่ต้องติดไฟแดง
โอ้ดีจังแบบนี้สิรถจะได้ไม่ติด ถ้าทุกแยกไฟแดงนะ มีทั้งสองโปรแกรมแบบนี้ก็คงจะแก้ไขการจราจรติดขัดได้ดีเลยเนาะ
แล้วรู้ไหมว่าทั้งหมดนี้เป็นระบบที่พัฒนาในประเทศไทยทั้งสิ้น และมีการใช้งานจริงแล้วในกรุงเทพมหานครและหัวเมืองใหญ่ๆ
แจ๋วไปเลยเนาะที่รักเนาะอยากให้มีระบบควบคุมสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะทุกแยกของเมืองไทยเลยเนาะที่รักเนาะ
จะพาเธอไปเที่ยวกัน จะพาไปชิมอาหาร จะพาไปชิลสักวัน เบิกบานหัวใจ